สวัสดีครับ เรามาดู 36 ตาโบตกมัน โอ้ ฮะ แม่ เขาล่มซ้ำ โอ้ ลองผานเนี่ย ฮะ ลองผานเสี่ยกบเนี่ย
ของเสี่ยกบ เขาท่าดี
เออ
มุดดีว่ะ
มันหนัก มันหนัก ของผมก็เฮียไก่นี่แหละ
ได้ดี
โอ้ย ของแกมันนั่นดอก แกกลับใบใหม่เท่านั้น ใบมันเหี่ยนแล้ว มันบ่เข้าดอก เนี่ย แกกลับใบมันเข้าแล้ว
เปลี่ยนฐานใหม่ ฐานให้มันยาวมันจะใบมันยืดออกมา
ใช่ ของผมก็ตัด ผมก็ตัดให้มันยื่นออกมา
เหล็กมีทำเฉพาะมา แล้วก็ทำตรงนั้น
โอ้ ทำเอง
เออ ทำเอง
โอ้ นึกว่าจะไปซื้อของเขมรมา
ว้า โอ้ นี่ก็มุดดีกันดูดิเนี่ย นี่มันแข็งเกินเนินนี่มันไม่เอา
นี่ผานทำเองนะครับ พี่น้อง นี่
เหล็กมีเฉพาะยังไง เดี๋ยวจะได้ประกบนี่จักชั้นไหมล่ะ นี่ต้องหา เดี๋ยวจะซื้อไม้มาประกบชั้นนี่
ผมก็ผานใครมาถอดทิ้ง โอ้โห โอ้ ใบมันเมิดเฉยๆ นี่นะครับ ถ้าใบของใครเป็นแบบนี้กลับเลยนะครับ มุดถึงบาดาลแน่นอน
นี่มูนี่มุดดีกัน เอาขึ้นปุ๊บ
ใบเมิด แกปิ้น แกปิ้นกลับลง ก็เอาลวงนี่ลงดิน
เออ ที่ต้องทำให้มันยาวออกมา เนี่ย เห็นใบมัน นี่เหล็กฐานนี่แล้วให้มันได้ก็ประมาณนี้ ให้มันมาถึงเนี่ย มันจะเฉียบกว่านี้คมกว่า
เจาะนี่อ๋อ เจาะรู
เจาะรูยายนะ
เจาะรูยายอ๋อ ผมไปเจาะรูยายอ๋อ
เจาะใบนี่นะ
เออ ผมเจาะออกมา ผมทำออกมา ยาวออกมาเป็นศอกคนเดียว พอมันนั่นก็กระเทบขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยอ๋อ ถ้ามันยาวมาก ยาวมากมันคดนะ
แม่น
เออ ยาวมากมันพับนะ ถ้าไม่พับก็เงื้องขึ้น
แม่นแม่น
เจาะนี่เอา เจาะรูน็อตเอา นี่ นี่ ไม่ต้องไปทำดอกพื้นมันน่ะ ใช่
รอดู
ขยับ ขยับใบเอา
มันจะได้แน่น
เสร็จแล้วได้ครึ่งกระตุก หุ่นคนงานมากกว่าป่ามันอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> หรือป่ามันจัก 2 ไร่เนาะ คนงานมา 20 คน
กลัวไม่ทันรถตัก
<laughs> ทางนู้นก็กลัวไม่ทันรถตัก <laughs> ทางนู้นก็โทรมาบอกแล้วว่า อย่าเพิ่งมาตักเลย ยังไม่ได้เลย ถึงว่า
ทางไหน
อุด ยังไม่ได้มันใส่ผ้าเลยนึกว่า
โอ้ อันบนนู่นนะ ของเจ๊เทพเหมือนกันเนี่ย
อันนี้แล้วแล้ว
ไม่ อันที่ว่าอันบนของใคร
ของไอ้อู๊ด
อ้าว อู๊ดก่อนนะ
ก็ฟากฝาอ้อยที่เอ็งใส่มันเช้านี่เด้
โอ้ อ้าว มันยังมีมันอยู่นี่ตรงนั้น
มี
ปลูกอ้อยหมดแล้ว
แปลงที่ 2 แปลงที่ 3 อยู่ไหนอีกดู ว่าอยู่ก็บ้านนี่แหละ จะอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ที่บ้าน
โอเค ถอยโจ๊กนี่ตรงนี้
นั่นดิ
แม่ก่อนคุโรเคเล่เลยพี่น้องเอ้ย สงสารรถตักเจ้าของเลยบัดนี้
วิ่งเลยตรงนั้น
เอาไป เดี๋ยวเราไปดันทางให้รถตุ๊กเขาเข้ากัน โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ